ถอยถอยนิดนึง ถอยถอย
หก ขาของสิบเอ็ดอัน
ต้องวิบไหมอ่ะ ระวังลื่นนะ
ขวางเลย ขวางเลย
อันนี้เอาไปหมดแล้ว
งั้นสามนี่เลย
รับใช่ไหมคะ
อ่า คุณอิงครับที่มาที่ไปของการนำโลงศพมาไว้ในบ้านเยอะขนาดนี้เนี่ยซึ่งปกติคนอื่นเขาไม่ไม่ได้ เขาถือเนาะ เรามีแนวคิดยังไงอะ
อ่าพอดีว่าได้ปรึกษากับ หลวงพ่อที่นับถืออะค่ะ แล้วก็ท่านบอกว่าการที่เราจะทำบุญบริจาคโลงศพอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเราเอาเข้ามาทำพิธีในบ้านก่อน
อืม
คือมันจะเป็นการทำที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบที่สุด เพราะว่าเหมือนเทวดาที่ปกปักรักษาเจ้าที่เจ้าทางที่คุ้มครองเราอะไรเงี้ย ท่านจะได้
อืม
รับบุญรับรู้ตรงส่วนนั้น
อืม
ไปด้วยอะไร
ซึ่งบางคนมองว่าอุ๊ยน่ากลัวถือนะไม่ไม่เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราเราไม่ถือค่ะ เพราะว่าอิงมองว่ามันเป็นการทำบุญนะคะ ก็คือเหมือนเราบริจาคให้กับผู้ยากไร้อะไรเงี้ย
อืม
สำหรับอิงนะคะ ไม่ถือค่ะ เพราะว่าอิงมองว่าเป็นสิ่งดีเราทำบุญนะคะ ก็ ไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องว่าจะประมงคลหรืออะไร
อืมจำนวนที่นำเข้ามานี่กี่ใบอะ
ค่ะ สามสิบเก้าโลงค่ะ
ตามอายุเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมสำหรับอ่าคนที่อยากจะขอบริจาคไปตรงเนี้ย
สำหรับหน่วยงานหรือว่าวัดหรือว่าผู้นำชุมชนที่ต้องการนำไปสำรองไว้เผื่อแบบให้คนยากไร้หรืออะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
อืม
เรายินดีให้
ใช่นะเป็นครั้งแรกไหมครับ
อ่าเป็นครั้งแรกที่ทำเยอะแบบนี้ค่ะ ปกติจะไปทำตามมูลนิธิอะไร
อืม
ค่ะ
ถือว่าไม่ไม่น่ากลัวนะ
ไม่ไม่ไม่น่ากลัวค่ะ
ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าอุ๊ยน่ากลัว
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่กลัวค่ะ